สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยอมบอกแล้วต้นตอ ทนายตั้ม ยอมบอกแล้วICloud และมือถือถูกส่งให้ใครปั่นกระแสคดีแตงโม เรียกว่าเป็นที่สงสัยและหาคำตอบกันด่วน หลังช่องทางโซเชียลของนางเอกสาวแตงโมออกมาเคลื่อนไหวแบบไม่พัก ทั้งการปล่อยภาพปล่อยคลิป กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ล่าสุดทนายตั้มเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ว่าตอนอยู่ฝรั่งเศสแม่ให้อดีตคนคุ้นเคยติดต่อหาผมบ่นทำนองไม่พอใจที่ปรึกษาด้านกฎหมายคนเดิมผมบอกรอกลับมาคุยกันแล้วอยู่ๆก็มีการออนไลน์สื่อโซเชียลของแตงโมไม่หยุดส่วนตัวผมเชื่อว่าแม่เจอที่ปรึกษาคนใหม่ช่วยวางแผนการตอบโต้ให้เป็นคนที่สังคมรู้จักกันดีอยากรู้ใครได้ข้อมูลไปทำเพื่ออะไรถามแม่เลยครับนอกจากนี้ยังบอกต่ออีกว่า iCloud และมือถือถูกส่งให้อดีตเพื่อนรักอาจารย์เดชาหลังจากนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงส่งต่อให้บางแจ็คซึ่งอยู่ต่างประเทศปั่นกระแสต่อฉะนั้นใครที่เคยคุยไลน์อะไรกับแตงโมต่อจากวันนี้อาจจะหลุดออกมาเรื่อยๆอย่าเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาเล่นเพื่อความสนุกเลยผมขอเถอะครับ เมื่อคืนบางแจ็คไลฟ์ขู่พี่วันอยู่บำรุงจะเปิดคลิปเสียงปรากฏว่าในคลับเฮาส์มีคนใช้ ไอ ดี แตงโมเข้าไปเปิดคลิปเสียงพี่วันเมื่อเช้ามีโอกาสได้คุยกันพี่วันย้อนดูไลน์เคยส่งเสียงให้โมจริงหลังจากนั้นพี่วันคงทำอะไรสักอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ